เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยบุรีรัตน์สามัตยะ และทนายวินัยวงศ์เมฆ
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการกฎหมายใกล้ตัวภาษากฎหมายค่ำคืนนี้ยังคงเป็นเรื่องของบุคคลนะคะต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนหน้านี้ อาจารย์ทนายวินัยวงศ์เมฆนะคะจะอธิบายต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณผู้ฟังจะได้ฟังเป็นซีรีส์เหมือนชมซีรีส์เกาหลียังไงอย่างนั้นเลยนะคะแต่ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ของผู้ชายหล่อที่สุดในนาทีนี้อาจารย์ทนายวินัยวงศ์เมฆอาจารย์ขาสวัสดีอีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับคุณแหม่มทำมาผมยิ้มแก้มปริเลยนะครับบอกว่าหล่อที่สุดในนาทีนี้
<laughs> ไม่มีใครหล่อเท่าอาจารย์แล้วค่ะ
ครับผมนะครับก็ด้วยระยะเวลาที่สั้นๆนะครับเราก็นำเสนอต่อจากสัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะ
คำว่าบุคคลสภาพบุคคลเนี่ยที่เรา เรา ได้อธิบายเรื่องว่า สภาพบุคคลเกิดขึ้นเมื่อไหร่ในสัปดาห์ก่อนนะครับ ทีนี้ พอเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันมีปัญหาไหมคุณแหม่มคนเราเกิดแล้วเนี่ย ปัญหาว่าเกิด
ก็ร้อง
ปีวันเดือนปีอะไรเนี่ยนะครับเป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันนะ นะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนที่ที่ฟังรายการนะครับก็ต้องรับทราบเหมือนกันว่า เมื่อ มันมีปัญหาตรงนี้ว่าการนับอายุของบุคคลเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย จะเริ่มนับเมื่อไหร่ ซึ่งในหลักกฎหมายแล้วจริงๆก็บอกไอ้นับวันแรกที่เกิด นะครับวันที่เกิดวันไหนก็นับหนึ่งวันนั้นเลยปกติในทางกฎหมายเนี่ยการนับระยะเวลาเนี่ยในทางแพ่งเนี่ย จะนับวันรุ่งขึ้น แต่ว่า ในเรื่องการนับอายุของบุคคลเนี่ย ให้เริ่มนับ แต่วันเกิดนับแต่วันที่เกิดเกิดวันไหนนับวันนั้นนับหนึ่งวันนั้นเลย ทีนี้ปัญหามันมีในต่างจังหวัดเนี่ย มีคดีขึ้นสู่ศาลก็มีก็คือ พอเกิดปั๊บเนี่ย ไม่ได้ไปแจ้งเกิดบางทีก็ลืมบางทีลักษณะนี้นะครับทั้งนั้นกฎหมายบัญญัติไว้เนี่ย พอไม่แจ้งเกิดมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นรู้เดือนเกิด แต่ไม่รู้วันเกิด รู้ปีเกิด แต่ไม่รู้เดือนเกิดไม่รู้วันที่เกิดนะครับ ก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับซึ่งการเกิดก่อนเกิดหลังเนี่ย ก็มีผลในทางกฎหมายนะครับ เช่นอายุครบสิบเจ็ดปี ครบสิบห้าคือถ้าครบสิบห้าปีบริบูรณ์ บุคคลนั้นสามารถทำพินัยกรรมได้ ครบยี่สิบห้าปีบริบูรณ์บุคคลนั้นสามารถรับบุตรบุญธรรมได้ ครบสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ บุคคลนั้นสามารถ มั่นและ สมรสได้นะครับ โดยผู้ปกครองยินยอม นะครับซึ่งวันเวลาก็มีผลในทางอาญาก็มีนะครับว่า คนอายุเท่าไหร่เนี่ย นะครับที่ตกเป็นจำเลยตกผู้ต้องหา จะต้องรับผิดชอบมีความผิดตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับ อายุเท่านี้รับโทษเท่าไหร่ อายุสิบห้าเกินสิบห้ารับโทษเท่าไหร่อายุสิบแปดถึงยี่สิบรับโทษเท่าไหร่นะครับซึ่งมีเกณฑ์การกำหนดโทษเนี่ยจะต่างกับบุคคลที่บรรลุนิติภาวะไปแล้วลักษณะนี้นะครับ ก็มีผล
ค่ะ
การตายก็เช่นเดียวกันนะตายก่อนตายหลังก็มีผลในทางกฎหมายนะครับ ซึ่งในกฎหมายก็บอกว่า ในกรณีที่บอกให้นับวันแรกถ้ารู้นะครับในกรณี รู้ว่าเกิด ในเดือนใดแต่ไม่รู้วันเกิด นะครับอันนี้สำคัญนะครับพี่น้องประชาชนและแฟนๆรายการต้องฟังนะครับว่าเขาบอกว่าให้นับวันที่หนึ่งของเดือนที่เกิดนะครับ ให้นับวันที่หนึ่ง ฉะนั้นบางทีเราไปทำพินัยกรรมเนี่ย ไอ้กรณีนี้ต้องนับจากวันสมมติวันที่หนึ่งของเดือนมกราเนี่ยนะครับเรานับไปจนครบอายุสิบห้าปีของหนึ่งมกรานะเมื่อเมื่อครบสิบห้าปีเนี่ย ก็สามารถทำพินัยกรรมได้แต่ถ้าเรานับผิดเนี่ยนะครับ เริ่มนับวันผิดเนี่ย มันก็มีผลต่อการทำพินัยกรรมบางทีก็ให้นับวันที่หนึ่งมกรา แล้วเราไม่แน่ใจ นะครับไปบอกเขาผิดเนี่ยนะครับบอกว่าเกิดวันนี้ทั้งๆที่จริงไม่รู้ว่า ในทางทะเบียนราษฎร์ไปดูปรากฏว่ามีหลายคนนะครับผมเคยเห็น ไม่มีวันเกิดนะครับมีแต่ปีพศเกิด นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมาเป็นลักษณะเนี้ย รู้ปีพศเกิด ไม่รู้เดือน ไม่รู้วันเนี่ยก็ต้องถือว่านับวันที่หนึ่งของปีนั้นเนี่ยนะครับเป็นวันเกิดสมมติว่า คุณแหม่มเกิด นะครับตอนนี้อาจจะสิบแปดปี สมมติว่าคุณแหม่มเกิดปี หนึ่งศูนย์ แต่ว่าหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับแต่คุณแหม่มพ่อแม่คุณแหม่มไม่รู้ว่าจำไม่ได้และไม่ได้แจ้งเกิดไว้เนี่ย ก็ไม่มั่นใจว่า เอ่อเกิดวันที่อะไรก็ไปแจ้งเพียงปีพศไว้ว่าเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบ นะครับทีนี้เวลาจะนับวันทำพินัยกรรมเนี่ยแต่ว่าคุณแหม่มสามารถทำพินัยกรรมได้ตอนอายุสิบห้า กฎหมายบอกให้นับวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยสิบเนี่ยนับเป็นวันเกิดคุณแหม่ม นับไปจนครบสิบห้าปีบริบูรณ์คุณแหม่มก็สามารถทำพินัยกรรมได้
ค่ะ
นับไปจนถึงสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ คุณแหม่มก็สามารถทำการมั่นได้หรือสมรสได้ นะครับโดยพ่อแม่ยินยอม ที่ได้นับผิดเนี่ย เราไม่นับวันที่หนึ่งเรานับวันที่ ไม่นับวันที่หนึ่งของปีของเดือนมกราไปนับผิดเนี่ย และปรากฏว่าไปทำนิติกรรมเสียก่อนเนี่ยพินัยกรรมฉบับนั้นเนี่ยก็สิ้นผลได้การสมรสก็เป็นโมฆะได้ นะครับ
ค่ะ
หรือไปรับบุตรบุญธรรมเนี่ย อายุยังไม่ได้ยี่สิบห้าบริบูรณ์เนี่ยแต่นับผิด ไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายที่ว่าเนี่ย ปรากฏว่าพอรับบุญธรรมเนี่ยแล้วต่อมาเกิดผู้รับถึงแก่ความตายขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ปกติบุตรบุญธรรมมันมีสิทธิ์ได้รับมรดกของผู้รับบุตรบุญธรรม นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ทางญาติของผู้รับบุญธรรมอาจจะมี มีพี่น้องบุตรบุญธรรมอาจจะไม่มีผู้รับบุญธรรมไม่มีลูกแต่มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันใช่ไหม แต่ถ้ามีบุตรบุญธรรมเกิดขึ้นและสมบูรณ์เนี่ย พี่น้องก็หมดสิทธิ์นะครับการแม้บุตรบุญธรรมมีสิทธิ์ได้รับมรดกแต่ถ้าเขาไปตรวจพิสูจน์หรือเขาดูจากที่ ในทางเอกสารเนี่ยนะครับ อาจจะมี มีการนับวันผิดขึ้นมาปรากฏว่าณวันที่รับบุตรบุญธรรมเนี่ย อายุไม่ครบยี่สิบห้าบริบูรณ์ แม้เจ้าที่อาจจะหลงผิดจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมไปแต่ฝ่ายต่อสู้ขึ้นมาและฟังได้นะครับว่าอายุยังไม่ครบยี่สิบห้าเนี่ย การรับบุตรบุญธรรมก็ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับ บุตร บุญธรรมคนนั้นก็ถือว่าไม่ใช่บุตรบุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกกลับกลายเป็นว่าพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับมรดกไป นะครับอันนี้กรณีนี้ก็เกิดขึ้นได้ นะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือกรณีที่ เรื่องวันเกิดนะนับวันเกิดเนี่ยไอ้ชัดเจนก็คือถ้ารู้เดือน ไม่รู้วัน ก็ให้นับวันที่หนึ่งของเดือนนั้น นะครับ
ค่ะ
ถ้ารู้ปีไม่รู้เดือน ไม่รู้เดือนก็ไม่รู้วันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นวันเดือนไหนวันไหนของเดือนไหนอันนี้ให้ถอยมานับวันที่หนึ่งมกราของ ปีพศที่เกิด นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็นับจากวันที่หนึ่งไปเนี่ย ของเดือนนั้นก็ยาวไปจนครบสิบห้าครบสิบเจ็ดครบสิบแปด
ค่ะ
ครบยี่สิบครบยี่สิบห้าเนี่ยนะครับจะมีผลการทำนิกรรมต่างๆนะถ้าเด็กอายุไม่ถึงบางทีก็ทำไม่ได้ทำไปก็เป็นโมฆียะลักษณะเนี่ยหรือว่า เอ่อ เป็นโมฆะลักษณะเนี่ยก็ก็มีข้อต่อสู้ที่เกิดขึ้นในทางกฎหมายได้ นะครับ อันนั้นคือกรณี การนับวัน
ค่ะ
นะครับของการเกิด
ค่ะ
แต่ทีนี้ในกรณีที่บอกว่า เกี่ยวเรื่องวันตายเกี่ยวเรื่องการตายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เกิดแล้วอยู่รอดแล้วนะครับ ระหว่างที่รอดก็มีปัญหา รอดอยู่นับแต่เมื่อไหนรอดไปถึงเมื่อไหร่จะทำอะไรได้บ้างอย่างที่เราว่ามาทีนี้กรณีที่ เกี่ยวเรื่องวันตายเรื่องการตายเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกัน ตายก่อนตายหลังตายพร้อมกันเนี่ยอันนี้มีปัญหามากเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าในกรณีที่บุคคลหลายคนตายในเหตุพยันตรายร่วมกันเนี่ย ถ้าพ้นวิสัยที่จะกำหนดได้ว่าคนไหนตายก่อนตายหลังเนี่ยให้ถือว่าตายพร้อมกัน นะ คือถ้าไม่รู้วันเขาเรียกระยะเวลาห่างกันที่ตายเนี่ยนะครับ ก็มีผลในทางกฎหมายผมยกตัวอย่างง่ายๆว่า นายกนายขอเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะครับ ต่างฝ่ายต่างทำพิธีกรรมให้แก่กันเนี่ย สามีทำให้ภรรยาภรรยาทำให้สามี ปรากฏว่า นั่งเครื่องบินไปเที่ยวต่างประเทศ และเครื่องบินตกนะครับ ตาย ไอ้กรณีพอตายปั๊บไม่รู้ว่าใครตายก่อนตายหลังไม่สามารถที่จะอย่างรู้ได้มันพ้นวิสัยจะรู้ได้เขาบอกให้ตายพร้อมกัน
ค่ะ
พอตายพร้อมกันปั๊บเนี่ยคุณแหม่มดูดิไอ้พินัยกรรมเนี่ย มันต้องคนที่รับมรดกตามพินัยกรรมได้เนี่ย ต้องตายหลังผู้ทำพินัยกรรม ถ้าเมื่อไหร่ตายก่อนปั๊บ เขาไม่สิทธิ์ได้รับมรดกตามพินัยกรรมอันนั้นนะครับเพราะว่าตายซะก่อนผู้รับผู้ทำพินัยกรรม ต้องตายหลัง แต่ว่านางกนางขอนายกนายขอเมื่อกี้ ถ้าต่างคนต่างทำพินัยกรรมให้แก่กันเนี่ย ถ้านายกสามีตายก่อน นะฮะตายก่อนสักหนึ่งนาทีก็แล้วแต่นะครับ คนที่ตายหลังก็มีสิทธิ์ได้รับพินัยกรรมของคนที่ตายก่อน
ค่ะ
ถ้า คนที่ตายก่อนก็คือสามีเนี่ยไม่มีสิทธิ์รับของภรรยานะ แต่ภรรยามีสิทธิ์รับของสามีเพราะภรรยาตายทีหลัง จะเห็นได้ชัดเนี่ยก็มีผลทางการแต่ถ้าตายพร้อมกันปั๊บเนี่ย พินัยกรรมไม่เกิดผลเลยก็คือมันตายพร้อมกันน่ะไม่มีคนตายหลังก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกตามพินัยกรรมเพราะ จะรับได้จะต้องตายหลังผู้ทำพินัยกรรม ถ้าตายพร้อมกัน ก็ไม่สิทธิ์ได้ พอไม่สิทธิ์ได้ปั๊บ ก็ต้องเหมือนไม่มีพินัยกรรมต้องกลับไปสู่ว่า ต้องสืบสาวเราเรื่องว่า สามีภรรยาคู่นี้มีใครเป็นทายาทโดยสายเลือดโดยธรรมบ้าง พินัยกรรมเนี่ยสิ้นผลไปเลยเพราะตายพร้อมกัน นะครับ แต่ถ้า ถ้าตายไม่พร้อมอย่างที่บอกอะ สามีตายก่อน นะครับสามีทำพินัยกรรมให้ภรรยาภรรยาตายหลังห้านาที ภรรยามีสิทธิ์ได้รับมรดกของสามี
ค่ะ
พอรับมาแล้วเนี่ย ได้ตามพินัยกรรมเนี่ยภรรยาตาย พอภรรยาตายปั๊บเขาต้องดูต่อว่าภรรยา มีทายาทโดยธรรมใครบ้าง นะครับภรรยาอาจจะมีลูกกับสามีก่อนมาและก็มามีลูกกับสามีคนเนี้ยนะครับ จะเห็นได้ว่าลูกสามี ก่อนเนี่ย มารับมรดกของ แม่ซึ่งแม่ได้จากพ่อใหม่เนี่ย ซึ่งถ้าเอาจากพ่อ พ่อคนเนี้ย ถ้าไม่มีพินัยกรรมเนี่ย ลูกของสามีก่อนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกของ ของสามีใหม่ของแม่เพราะไม่ใช่ลูกของเขานะแต่พอแม่ตายหลัง พ่อใหม่โดยมีพินัยกรรมเนี่ย แม่ได้รับมาตามพินัยกรรมและคนอื่นไม่ได้เพราะให้แม่คนเดียว พอแม่มาตายปั๊บ ทั้งลูกกับสามีใหม่หรือไม่มีลูกสามีใหม่นะมีลูกกับสามีเก่าเนี่ยกลายว่าลูกสามีเก่าเนี่ย มาได้รับมรดกของ สามีใหม่ของแม่
ค่ะ
ไม่มีแม่อยู่นี่ก็หมดสิทธิ์หรือถ้าตายพร้อมกันเนี่ย นะครับตายพร้อมกัน อ่าตายพร้อมกันไม่มีพินัยกรรมก็ได้รับส่วนของแม่นะครับ แต่ส่วนของพ่อใหม่เนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่มีทะเบียนสมรสกันเนี่ยนะครับแม่ก็มีสิทธิ์ได้รับของพ่อของพ่อเนี้ยก็ไปดูว่าพ่อมีทายาทใครบ้างอาจจะมีภรรยามาก่อนและมีลูกติดมาก็ได้นะครับ เรามีลูกเดิมอยู่ลูกเดิมว่ามีสิทธิ์มารับของพ่อแต่ถ้าพินัยกรรมมีผลคือ พ่อใหม่เนี่ยตายก่อนแม่เนี่ย ทุกอย่างจะมาอยู่ฝั่งแม่หมดเลยและไปได้ลูก ลูกของแม่ที่อาจจะติดมาจากลูกสามีเก่าก็ได้อันเนี้ยการตายก่อนหลังก็มีผลในทางกฎหมายเยอะมากเหมือนกัน นะครับ
ค่ะ
อ่า
งั้น งั้นงั้นแบบนี้แหม่มก็ต้องอั้นไว้สมมุติว่าแหม่มจะต้องตายนาทีนี้แหม่มก็อั้นไว้สักนาทีหนึ่งอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์ด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ก็ต้องวิจัยเพราะว่าเขาสมมติว่าเขาการสืบสวนและมีข้อโต้เถียงกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีในทางกฎหมายมันถ้ามีมรดกเยอะๆมันอาจมีการโต้เถียงก็ต้องมีการพิสูจน์ไอ้ตรงนี้กันว่า ตายเมื่อไหร่นะสมมติว่าเครื่องบินตกใช่ไหม แล้วสมมติว่า พอตกปั๊บเนี่ย สามีไม่มีอะไรสมมติว่าเขาบอกถ้าสำลักน้ำเนี่ยถ้ายังไม่ตายดีมันยังหายใจอยู่มันก็ดึงอะไรเข้าไปในปอดได้ใช่ไหม มันก็พิสูจน์จากตรงนั้นถ้าของสามีไม่มีเลยเนี่ยเป็นไปได้มันชัดเจนว่าวิจัยว่าสามีตายก่อนเพราะดูจากปริยาระยะเวลาแล้วเนี่ย ยังเขาเรียกว่ายังหลังจากเขาศาลหมออาจจะคำนวณเนี่ยว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยภรรยาเนี่ยยังมี เหมือนยังมีลมหายใจอยู่และสามารถ หายใจเอา เศษ ดินเศษอะไรเข้าไปในปอดเนี่ย นะครับ
ค่ะ
ก็มันเป็นการพิสูจน์ได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ถ้ามันมีปัญหาโต้เถียงกันก็ ก็ต้องสืบในข้อจริงกันก็คือให้หมอต้องมาวิจัยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
การตายเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีตายโดยธรรมชาติ กับตายโดยผลของกฎหมายนะครับ ตายโดยธรรมชาติเนี่ยจริงๆก็จะเรียกว่าสิ้นชีวิตหรือว่าสิ้นสภาพบุคคลเนี่ย ซึ่งโดยส่วนใหญ่โดยทั่วไปเนี่ย คนจะพูดว่าสิ้นลมสิ้นลมเนี่ยมันสิ้นลมหายใจ มันก็มองว่าสิ้นลมหายใจจริงๆการว่าสิ้นลมหายใจจริงๆเนี่ย มันต้องดูระบบของร่างกายที่มันมีระบบสำคัญอยู่ อยู่ในสามระบบระบบประสาทกลางก็คือพวกสมองเนี่ยนะครับระบบไหลเวียนก็คือหัวใจและหลอดเลือดระบบหายใจก็หลอดลมและปอดเนี่ย สามระบบนี้ต้องเกี่ยวเนื่องกัน มันต้อง คือถ้าหมดสภาพไปอย่างถาวรก็ไปทั้งสามระบบ นะครับ ซึ่งโดยหลักการทั่วๆไป ถ้าไม่มีการถกเถียงอะไรกันมากไม่มีเรื่องระยะเวลาใกล้เคียงกันสมมติพอเกิดเหตุปั๊บก็พอว่าจะสวดพลิกศพก็ ก็จบไปแต่ว่าถ้ากรณีที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ สมมติว่าเกิดอุบัติเหตุแล้ว ผัวก็นอนโรงพยาบาลเมียก็นอนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับหมอต้องวิจัยอะว่าสุดท้ายสองคนนี้ตายเนี่ย ต้องวิจัยว่าใครตายก่อนตายหลังเนี่ย นะครับก็ต้องใช้ระบบ ถามระบบดังกล่าวมาวิจัยนะครับโดยความเห็นของแพทย์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้อีกเหมือนกันนะครับไอ้กรณีเนี้ยที่บอกว่า ไอ้ตายก่อนตายหลังเนี่ย คือถ้าเครื่องบินตก ไอ้เนี้ยนะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีการโต้แย้งกันคิดว่าตายพร้อมกันนะ แต่ถ้าไม่ไม่ตายทันทีเกิดเหตุรถชนอะไรกันเนี่ย มันสลบทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยแล้วก็มาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ก็และสุดท้ายสองคนนี้ตายแต่ว่าตายก่อนหรือตายหลังเนี่ย หมอเนี่ยก็จะเป็นพระเอกขึ้นมาเรื่องเนี้ยว่าวิจัยว่าใครตายก่อนหลังเพราะว่าตายก่อนหลังเนี่ย มันมีผลต่อมรดก นะครับเอาเรื่องใหญ่ๆเลยคือมรดกถ้ามีมรดกเยอะๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าทำพินัยกรรมให้แก่กันน่ะ หรืออาจจะ สามีทำให้ภรรยาฝ่ายเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ภรรยาไม่ทำให้สามีหรอกทีนี้ต้องวิจัยว่า ภรรยาตายก่อนสามีหรือตายหลังสามีก็มีผลเรื่องพินัยกรรมถ้าตายก่อนก็พินัยกรรมสิ้นผล สิ้นผลก็เหมือนไม่มีพินัยกรรมแล้ว ถ้าไม่ระบุให้คนอื่นอีกนะไม่มีพอไม่มีต้องกลับไปหาทายาทของสามีว่า มีใครเป็นทายาทโดยธรรมอยู่บ้างก็มีสิทธิ์รับมรดกไปคดีความที่มันโต้เถียงกันเนี่ยก็เกิดจากเรื่องตำนองเนี้ยนะฮะเกี่ยวเรื่องพินัยกรรมเกี่ยวเรื่องมรดกตอนนี้ที่ ตายก่อนตายหลังนะครับ ทีนี้ การตายที่ว่าเนี่ยคือตายโดยธรรมชาติ นะครับ แต่คุณแหม่มต้องได้เคยได้ยินว่าการตายโดยผลของกฎหมาย เคยได้ยินไหมคุณแหม่ม
ได้ยินค่ะ จากอาจารย์เลยค่ะ ชัดเจนค่ะ อาจารย์ค่ะ
อ่า
อาจารย์สอนมาหลายปีค่ะ
ครับ เพราะตายโดย ตายโดยธรรมชาติปัญหาไม่ค่อยมีอะไรเกิดนะครับเพราะว่าการตายโดยธรรมชาติมันมีผล ในทางกฎหมายหลายอย่างอย่างสมมติว่าการสมรสเนี่ย ก็บอกว่า พอคู่รสอีกฝ่ายหนึ่งตายเนี่ย ให้ถือว่าการสมรสนั้นสิ้นสิ้น คือขาดการสิ้นสภาพไป นะครับไม่ไม่มีถึงแม้จะมีทะเบียนสมรสอยู่แต่ตัวบุคคลฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไปเนี่ย การสมรสก็สิ้น นะครับสิ้นไปนะครับ หรือในทางอาญาถ้าถึงแก่ความตายเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาต้องโทษ คดีอาญาอยู่นะครับถูกฟ้องถูก ถูกฟ้องอยู่หรือตกเป็นผู้ต้องหาอยู่เนี่ย ถ้าผู้ต้องหาถึงแก่ความตายเนี่ย นะครับก็ให้ถือว่าการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาคนนั้นเนี่ยก็รับสิ้นไปอายุต้องยุติในทางอาญานะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันมีการตายโดยผลกฎหมาย ที่บอกว่า คนสาบสูญคุณแหม่มก็ได้ยินนะครับ ไอ้กรณีที่สาบสูญไปเนี่ย ปกติเนี่ย ถ้าหายจากภูมิลำเนาไปโดยไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไรเนี่ยนะครับ เกินห้าปีเนี่ยนะครับ ผู้มีส่วนได้เสียก็มีสิทธิ์ไปยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้สั่งว่าบุคคลนั้นเป็นคนสาบสูญ ถ้าศาลไต่สวนและได้ความว่า เขาจากกลุ่มน้อยไปโดยไม่มีใครรู้แน่ว่า ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ตลอดระยะเวลาห้าปีเนี่ย นะครับถ้ามีการไต่สวนแล้วได้ความว่า ก็จริงเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย ศาลจะมีคำพิพากษาให้บุคคลนั้นเป็นคนสาบสูญ นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าตายโดยผลกฎหมาย การตายโดยผลกฎหมายเนี่ย ไม่ทำให้การสมรสสิ้นสุดนะคุณแบบมันจะต่างกับการตายโดยธรรมชาติ นะครับการตายโดยผลกฎหมายเนี่ย ไม่นำไปใช้ในการ พิพากษาเรียนว่าเป็นการสมรสสิ้นสุดนะครับ ถ้าใจการสมรสสิ้นสุดเนี่ยกฎหมายเปิดช่องทางให้คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ต้องมายื่นฟ้องต่อศาลนะครับยื่นคำร้องฟ้องต่อศาลเนี่ยนะครับขอให้ศาลพิพากษาให้หย่าขาดจากกัน นะฮะไม่ใช่ว่า พอศาลพิพากษาว่าสาบสูญแล้วเนี่ยทำให้การสมรสสิ้นผลไปนะครับ หรือในทางอาญาเช่นเดียวกันถ้าเขาตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ ตกเป็นผู้ต้องหาตกเป็นจำเลยนะครับ แล้วปรากฏว่าเขาหายตัวไปนะฮะถ้าเหตุการณ์ตามปกติเนี่ยก็คือ ห้าปี ถ้าในกรณีที่เกิดสงคราม นะครับ นั่งยานพาหนะไปเรืออับปางเครื่องบินตกเนี่ยลักษณะเครื่องบินถูกทำลายหรือเกิดเหตุ นะครับทำนองเดียวกันเช่นสึนามิเนี่ยนะครับ เนี่ยกรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าเหตุการณ์นั้นสิ้นสุดแล้วเนี่ย สองปีไม่มีใครพบเห็น <coughs> บุคคลนี้อีกเลยเนี่ย ก็ร้องศาลให้ศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญนะถ้าหายจากบ้านไปเหตุการณ์ปกติตลอดห้าปี อันนี้ก็ร้องให้สาบสูญถ้าเหตุการณ์ แบบฉุกเฉินที่ว่าเนี่ยสองปีไปร้องศาลศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญปั๊บเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าตายโดยผลกฎหมาย แต่ว่าในทางอาญาเนี่ย ยังไม่ถือว่าเขาตาย นะครับเพราะทางอาญาต้องตายโดยธรรมชาติฉะนั้น การดำเนินคดีเนี่ยก็ต้องรอถ้าคนนี้กลับมา ติดตามตัวมาได้ แม้จะสั่งให้สาบสูญและต่อมาปีที่เจ็ดที่แปดปรากฏตัวเข้ามาเนี่ย ก็ยังดำเนินคดีอาญาเขาได้ นะครับเพราะถือว่าไม่ตายตามธรรมชาติ แต่ว่าในทางแพ่งเนี่ย ถ้าศาลสั่งให้สาบสูญเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย ก็ถือตายโดยผลกฎหมายเนี่ยไอ้สิทธิและหน้าที่ของคนที่สาบสูญหรือตายด้วยผลกฎหมายเนี่ย ก็ ตกทอดแก่ทายาทนะครับมรดกต่างๆตกทอดแก่ทายาท นะครับมีทายาทสมมติว่าเราทำพินัยกรรมไว้ก็ตกทอด ไปตามพินัยกรรม ถ้าไม่ไม่มีพินัยกรรมก็ตกทอดแก่ทายาทโดยธรรม นะครับอันนี้อันนี้ในทางแพ่งนะฮะ แต่ว่าเรื่องเกี่ยวเรื่องสถานะ เรื่องคู่สมรสไม่สิ้นผลไปต้องฟ้องศาล เรื่องอาญา นะครับแม้จะตายโดยผลกฎหมายสาบสูญที่ว่าเนี่ยก็ไม่ทำให้คดีอาญายุติลงนะครับ จับตัวมาได้เมื่อไหร่ภายในยุคความเนี่ย นะครับก็ยังดำเนินคดีกับเขาได้แม้จะ ศาลสั่งว่าเป็นคนสาบสูญไปแล้วก็จริงนะครับแต่ถ้าในยุคความสมมติว่าคดีฆ่าคนตายเนี่ย มีอายุความยี่สิบปีเนี่ยนะครับเหลือยี่สิบวันเขาโผล่มาเนี่ย ไอ้อย่างเนี้ย ก็ดำเนินคดีกับเขาได้เพราะสิทธินำคดีอาญายังไม่รับสิ้นไปนะครับ แต่ถ้าเขากลับมาปั๊บ แสดงว่าเขาไม่ได้ตายจริงนะครับ และก็ไอ้ที่สั่งสาบสูญไปเนี่ย ก็แสดงว่าเขาเขายังมีตัวอยู่เพียงแต่ไม่มีใครเจอเขาเท่านั้นเองเขาก็มีสิทธิ์กลับมาร้องศาลนะครับ ให้ศาลเพิกถอนคำสั่งเดิม นะครับ ที่สั่งให้เขาสาบสูญเนี่ย แล้วทรัพย์มรดกต่างๆของเขาเนี่ย ที่ตกแก่ทายาท ถ้ายังอยู่ครบเหมือนเดิมเนี่ย นะครับ ทายาทก็ต้องคืนกลับมาให้กับ ผู้ที่ถูกศาลสั่งให้สาบสูญ นะครับแต่ถ้าขายไปแล้วแล้วคนบุคคลภายนอกเขาสุจริตอันเนี้ยนะครับก็เรียกคืนไม่ได้ ก็ ถ้าคนที่ ได้มรดกไป นะครับโดยสุจริตเนี่ยนะครับก็คืนเท่าที่มีอยู่ แต่ถ้าไม่สุจริตคือรู้อยู่แล้วบางทีจริงๆอ่ะรู้ว่า ไม่ได้สาบสูญจริงตัวตนยังมีอยู่แต่ แต่ไม่กลับมาแล้วรู้ยังมีชีวิตไปร้องศาลนะครับมีคนร้องศาลตัวเองรู้อยู่แล้วไปรับ มรดกมาอันนี้ถือไม่สุจริต พอไม่สุจริตเนี่ยไอ้อย่างเนี้ย ผู้ที่ถูกศาลได้สั่งสาบสูญแล้วกลับมามาร้องศาลเพิกถอนเนี่ยอันนี้เรียก ทรัพย์สินคืนได้ครบนะครับถ้าขาดหายไปก็ต้องชดเชยเป็นเงินมานะครับ อันนี้คือเป็นปัญหาเรื่อง เอ่อคำว่าสภาพบุคคลนะครับ คลอดอยู่รอดเป็นทารกไอ้สิ้นสุดเมื่อตายนะครับทีนี้ระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่จนทั้งตายเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเรื่อง ที่พี่น้องประชาชนต้องทราบว่า เรื่องการมีสิทธิ์จะใช้ชื่อ นามสกุล นะครับความสามารถ อายุจะทำนิติกรรมได้เมื่อไหร่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องความสามารถของบุคคลเนี่ยซึ่งผมไม่ลงรายละเอียดเพราะมันเยอะมากนะครับเป็นคนอยู่ๆ อายุยังไม่เกิน สิบห้าไปทำนิติกรรมทำไม่ได้ไงยกตัวอย่างนะครับ ยังไม่สิบเจ็ด
ค่ะ
ก็ไปสมรสไม่ได้ไปมั่นไม่ได้ลักษณะนี้ครับหรือ อายุยังไม่ครบยี่สิบ ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยไปทำนิติกรรมบางอย่างต้องรับความยินยอมจาก ผู้ปกครอง หรือบางอย่างผู้ปกครองอ่ะต้องทำนิติกรรมแทน ผู้เยาว์โดยต้องขออนุญาตจากศาลเนี่ยอันนี้รายละเอียดจะเยอะมากนะครับแต่ว่าให้แฟนๆรายการรู้หลักของกฎหมายว่า ระหว่างที่คลอดอยู่รอดเป็นทารกเนี่ยกว่าจะอายุยี่สิบเนี่ยนะครับ มันมีเรื่อง ความสามารถ ของบุคคลในการทำนิติกรรมนะถ้าปกติอยู่ก็เรื่องอายุ ถ้าสติสตังไม่ดีเนี่ยก็เป็นเรื่องไร้ความสามารถเสมือนไร้ความสามารถลักษณะนี้นะครับจะเกี่ยวเนื่องอยู่ตรงนี้นะครับที่มีกฎหมายอยู่นั้นถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนพบประสบปัญหาลักษณะนี้นะครับเกี่ยวเรื่องการทำนิติกรรมที่อายุไม่ถึงหรือถึงไม่ถึงรับรองเนี่ยต้องรับรู้ว่ามีกฎหมายอยู่นะครับ ซึ่งไม่สามารถลงรายละเอียดได้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ อันนี้คือเรื่อง เอ่อเรื่องบุคคล บุคคลที่เป็นบุคคล ที่เกิดโดยธรรมชาตินะครับ
ก็ชัดเจนนะคะในค่ำคืนนี้ในเรื่องของการเกิดการตายนะคะวันเกิดวันตายนะคะอาจารย์ก็อธิบายเป็นที่เรียบร้อยนะคะครบถ้วนในสัปดาห์นี้และวันนี้ด้วยเวลาที่จำกัดคงต้องลากันตรงนี้นะคะ การเป็นอย่างยิ่งนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าลากันตรงนี้สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
คุณแหม่มแล้วก็
ค่ะ
จะแฟนๆทุกคนนะครับ ขอโชคดี มีชัยครับผม
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยบุรีรัตน์สามัตยะ และทนายวินัยวงศ์เมฆ